สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell ครับผมอำเภอศรีโพธิ์จังหวัดขอนแก่น นะครับ พอดีมีลูกค้าสั่ง เรียกว่าสปอตไลท์ UFO ของยี่ห้อ MODI นะครับ มาสี่ชุดนะครับ ก็เลยขอเอามารีวิวก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้รีวิวเลย เอาเข้ามาสี่ตัว ลูกค้าสั่งพอดีเลยครับผม ก่อนอื่นดูหน้าตาของ โคมไฟตัวนี้ครับ ดูหน้าตาของโคมไฟตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของยี่ห้อ MODI นะครับ ข้อดีของยี่ห้อ MODI เดี๋ยวบอกสเปคนะครับหนึ่งเลยให้แผงเป็นชนิดโมโนมานะครับ สีดำเข้ม แน่นอนว่าสามารถชาร์จไฟได้แม้กระทั่ง แสงน้อยๆอ่อนๆ สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ข้อดีอีกตัวก็คือแบตเตอรี่ภายในนะครับ เป็นแบต เป็นแบตเตอรี่แบบ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ไม่ไม่ใช่ลิเธียมไอออนนะ ซึ่งลิเธียมฟอสเฟตข้อดีก็คือ อรอบในการชาร์จเนี่ยมันจะเยอะกว่าลิเธียมไอออนนะครับ อีกเท่าตัว ก็เรียกว่าประมาณพันรอบ พันรอบก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ได้ สี่ถึงห้า ปีสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนแผงเนี่ย เกิน สิบ ปีแน่นอนนะครับ แผงเกิน สิบ ปีแน่นอน วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีกันความร้อนนะครับ จำนวนหลอด เดี๋ยวลงไปในรายละเอียดอีกทีหนึ่งจำนวนเม็ด แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเม็ด แอล อี ดี ของเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ เอส เอ็ม ดี ที่ให้ความสว่างสูงความร้อนต่ำนะครับ ชุดเนี้ย เป็นชุด สามร้อย วัตต์นะครับ สามร้อย วัตต์ ความสว่างที่ สามพัน ลูเมนนะครับ ความสว่างอยู่ที่ สามพัน ลูเมน เวลาเลือกซื้อก็ให้ดูเลือกซื้อค่าความสว่างจะชัวร์ชัวร์กว่านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผลิตหลอดไฟออกมานี่เขียนกัน สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์เลยนะครับ เขียนกันเป็นพันวัตต์ แต่ความสว่าง สองพัน ลูเมน หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมน อย่างเงี้ยครับ อ่า มันมัน บางทีมันเทียบกันไม่ได้นะครับ ตัว สามร้อย วัตต์นี่คือความสว่างอยู่ที่ สามพัน ลูเมนนะครับ อ่า วิธีติดตั้งก็ไปสวมกับเสานะครับ เป็นเสากลม นะครับ เอาจริงเสากลมผมว่าถ้าเกิดเสาสี่เหลี่ยม ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะครับ เสาสี่เหลี่ยมก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ แต่ชุดน็อตยึดหกหกเหลี่ยมเนี่ยครับ ให้มาสามจุด นะครับ มันก็จะล็อกได้ไม่ดีเท่ากับเสากลม ขนาดใหญ่พอสมควรอยู่ประมาณ เท่าที่ดูนี่ก็เกือบเกือบสามนิ้วครับ เกือบสามนิ้ว นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์เอ่อ motion sensor ด้วยนะครับ มี motion sensor อ่ะเดี๋ยวไปดูที่รีโมท นะครับในชุดก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมให้หนึ่งตัวนะครับน็อตหกเหลี่ยมอ้วนๆไว้ขันตรงนี้ครับ ในชุด มีถ่านรีโมทครับผมมีถ่านรีโมทใช้ถ่านตัวที่แถมมากับมันเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อพานาไม่ต้องไปซื้ออ่าหมายหมายถึงยี่ห้ออื่นมาใช้ถ้าถ้าเกิดตัวเนี้ยมันไม่บวมไม่ไม่แตกนะครับใช้ตัวของมันก่อนนะครับ ใช้ตัวของมันก่อนหรือถ้าจะซื้อก็ให้ดูโวลต์ดูวัตต์ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์อย่างเงี้ยครับแรงดันเป็นถ่านชนิด สาม เอ ใช้ตัวของมันก่อนนะครับเพราะตัวของมันเนี่ย ถ้าเกิด ขนส่งไปแล้วมันไม่บวมไม่แตกไม่เสื่อมสภาพเนี่ยใช้ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเคยมีเคสที่แบบ ไปซื้อถ่านยี่ห้ออื่นแล้วกัน มาลองใส่ดูถ่านคุณภาพดีปรากฏว่ามันเปิดไม่ได้รีโมทมันไม่ทำงานมันอาจจะไม่รับกับถ่านตัวนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองลองทดสอบรีโมทกันครับ ผมใช้ถ่านตัวนี้แล้วกันฟิลิป พยายามใส่ให้ ชิดกับสปริงครับผม ขั้วบวกขั้วลบตามนั้นไม่ยากนะครับ โอเค ทีนี้มาลองเปิดระบบกันดูแต่แต่ก่อนที่จะยกขึ้นไปติดตั้งนะครับ ก่อนที่ยกขึ้นไปติดตั้งให้กดปุ่ม on ก่อนนะครับ กดปุ่ม on หนึ่งครั้ง นะครับ ไฟก็จะพริบรับสัญญาณนะครับ อ่ากระพริบรับสัญญาณหนึ่งครั้งซึ่งมันจะติดอยู่ระยะหนึ่ง นะครับมันจะติดอยู่ระยะหนึ่ง นะครับต่อให้มีแสงนะนะครับมันจะติดอยู่ระยะหนึ่ง ก็ประมาณอาจจะห้านาทีสิบนาที แล้วมันก็จะดับไปนะครับ จากนั้นเราก็กด ตั้งเป็นระบบ auto ได้นะครับ auto หรือตั้งเป็นเซ็นเซอร์ ที่รีโมทได้ นะครับมีรีโมทนะครับตามสัญลักษณ์เลย ตัวนี้ น่าจะเป็น motion detection นะครับ ถ้าเกิดมีคนเดินผ่านอย่างเงี้ยครับความสว่างมันก็จะขึ้นมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสว่างตลอดคืนเลยสว่างตลอดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีการตั้งเวลานะครับ อ่าหมายความว่าสองชั่วโมงเนี่ยติดแบบ full power นะครับเสร็จแล้วหลังจากสองชั่วโมงมันก็จะกลายเป็นโหมดหรี่ให้นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ดับนะ สองชั่วโมงผ่านไปก็จะกลายเป็นหรี่สี่ชั่วโมงผ่านไปก็จะกลายเป็นหรี่หกชั่วโมงผ่านไปกลายเป็นหรี่นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน ลดแสงเพิ่มแสงนะครับ อ่า อ่ารูปเมฆตรงกลางเนี่ย อาจจะเป็นสภาวะแสงอ่อนแสงน้อยนะครับลองกดดูได้ ทีนี้มันจะมีสถานะบอกจำนวนแบตเตอรี่ซึ่ง ถ้าแบตยังไม่เต็มเนี่ยมันอาจจะเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ยครับแต่พอแบตเต็มมันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นสีเขียวของมันเองนะครับ วัสดุ เอ บี เอส แข็งแรงครับงานละเอียดครับผม งานค่อนข้างละเอียด แล้วก็เม็ดหลอด แอล อี ดี มันจะไม่เยอะจนเกินไปนะครับ หมายความว่ามันจะไม่ชิดติดกันมาก อ่า มันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับ คือต่อถ้าถ้าเฉลี่ยหารต่อหลอดต่อวัตต์เนี่ย มันให้กำลังสูงครับ อันเนี้ยมันมันเลยไม่จำเป็นต้องมีเม็ด แอล อี ดี ที่เยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ที่กำลังแต่ละหลอดแต่ละเม็ดนะครับว่า หนึ่งเม็ดหนึ่งหลอดเนี่ยให้กำลังไฟที่กี่วัตต์นะครับนะตอนนี้ระบบมันดับแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีไฟสีเขียวกระพริบ นั่นก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ แบตเตอรี่ถือว่าเต็มนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้รีโมทนะครับ มีปุ่ม on off นะครับ เดี๋ยวผมลองกด on ก่อนหนึ่งครั้ง ลองทดสอบดูนะครับกด on หนึ่งครั้ง ไฟสว่างขึ้นมานะครับ พร้อมใช้งานไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เดี๋ยวผมลอง motion ได้ไหม กด motion มันจะมันมันจะกระพริบเล็กน้อยเพื่อรับคำสั่งนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเดินผ่านมันก็จะ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ รูปดวงอาทิตย์ เพิ่มแสง เดี๋ยวลองลดแสงดูก่อนมันลดได้แค่ไหนอ่าเนี่ยครับโหมดลดแสงก็กดลูกศรลงด้านล่าง อ่าลดแสงเพื่อ บางทีเราไม่ต้องการสว่างมากๆนะครับ ลดแสงนะครับ อ่าหรือเร่งแสง อ่าเดี๋ยวจะลองเร่งไปสุดดูซิว่าสว่างแค่ไหนครับ โอ้สว่างมากๆเลยนะครับเนี่ย จ้าเลย นะครับ อ่าลองกดไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะประมาณสิบ step นะครับการเพิ่มแสงลดแสงนะครับ กดโหมด motion นะครับ อ่า สามารถเปิดในตอนกลางวันก็ได้แบบนี้เลยครับเนี่ยอย่างที่ผมเปิดเช่น บางทีเอาไปดัดแปลงติดในโกดังครับ แต่มันก็ดัดแปลงยากอยู่เนาะถ้าพูดถึงเพราะแผงมันอยู่ด้านหลังครับมันไม่แยกอิสระนะครับมันไม่เหมือนโคมไฟถนนหรือว่าทรงสปอตไลท์อ่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้ตัวแผงมันจะติดอยู่ด้านหลังเพราะนั้นเหมาะที่จะอยู่ outdoor ที่สุดนะครับ outdoor ที่สุด อ่าลองปิดระบบนะครับนี่ผมกด off นะครับแต่ สถานะไฟก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าเราเปิด on สวิตช์ไว้นะครับ อ่าแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมตอนติดตั้งก่อนก่อนจะยกตั้งขึ้นนะครับกดปุ่ม on ไว้นะครับ แต่ตอนขนส่งเนี่ยผมจะปิดตัวนี้ไว้นะครับ ก็ขออนุญาตลูกค้าเอามารีวิวก่อนแล้วกันครับผม สั่งมาทดสอบดูสี่ตัว เพราะว่ายี่ห้อนี้ผมดูรีวิวหลายรอบแล้ว มีความมั่นใจในสินค้ายี่ห้อนี้นะครับแล้วตัวสินค้าเขาก็ถือว่า ทำได้ดีครับเนียบนะครับงานละเอียดนะครับวัสดุดี งานเรียบร้อยครับผม งานเรียบร้อย อันนี้มันจะไม่มีปุ่ม ผมไม่แน่ใจว่าปุ่ม auto อยู่ตัวไหนนะครับ เพราะจริงๆมันต้องทำงานอัตโนมัติ ก็คงจะเป็นเปิด เดี๋ยวลองดูนะครับ ปุ่ม auto ถ้ามืด อ่าเนี่ยครับ ปุ่ม auto ปุ่ม auto ก็คือปุ่มตรงรูปเมฆเนี่ยครับ ตรงรูปเมฆ ตอนนี้ผมหลอกมันว่า มันเป็นตอนกลางคืนนะ คว่ำ คว่ำหน้าแผงลงเป็นตอนกลางคืน นะครับ พอเป็นตอนกลางวันครับ เห็นไหมครับ อ่า พอเป็นตอนกลางวันผม ผมยก ผมยกให้มันรับแสงปุ๊บมันดับเลย อ่า พอเป็นกลางคืนครับผมนี่ อ่า ปุ่ม auto ก็คือเป็นรูปเมฆนี่นะครับ จากนั้นเราก็ เร่งแสง หรี่แสงได้นะครับ หรือตั้ง auto ไว้เลยครับ กด auto ไว้ อยาก อยากเปิดแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ โอเคครับผม มีเพียงเท่านี้ แล้วก็สินค้าตัวนี้ ล็อตนี้สั่งมาสี่ตัวลูกค้าสั่งหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีของของก็ขาดนะครับ ตัวนี้ ของก็ขาดพอดีผมได้มาสี่ตัวพอดี เดี๋ยวถ้าของเข้าอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากไว้ด้วยครับ AJ Solar Cell ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ รีโมทไม่ค่อยตอบสนองเลย หมายถึงรีโมท มือถือผมนะครับ เนี่ยกดหยุดวิดีโอไม่ได้ รีโมทไม่ work โอเค กดจอออกครับ